ไหม
คุณคุณพูดแบบ พัฒนามี energy เลยครับเพราะว่าเขาพูดแบบ ผมไม่ค่อยได้ยินเขาเลย
มันเป็นลูกมันด้วยนะ
ลูกอะไร
ลูกมันเนี่ยลูกแก๊สนี่
เอ่อลูกแก๊สแล้วเหรอ
ใช่มันเป็นลูก
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นหมายถึงลูกแก๊สใช่ไหมก็ ถ้าผมไม่สามารถอธิบายนะครับเพราะผมก็ เพิ่งมาอัปเดตนะครับเมื่อแต่ตอนนี้นี่แหละเจ้าผมถามว่าผมรู้ทุกอย่างผมก็ไม่มั่นใจแล้ว
ก็มันเป็นลูกแก๊สก็ผมบอกอยู่แล้วมันเป็นลูกแก๊ส
เอ่อเชื่อเขาก็ได้มันลูกแก๊สนะ เป็นลูกแก๊สไม่ไปไหนจริงๆเหรอมันเพิ่ง
อย่าลืมเอาน้ำไปให้น้องด้วย
เดี๋ยวนะ
อย่าลืมเอาน้ำให้น้องด้วยนะ
แล้วเราจะรู้ได้ว่าแล้ว อืม นรกเขาไปรู้กันได้เลยเหรอวะเนี่ย
อืมก็ต้องมีครอบครัว มันเกิดมาไม่มีผัวไม่มีเมีย
อะไรของเขาไม่ได้ยินเลยว่ะ เอ่อมาถึงบ้านแล้วฮะมันไม่ได้ไกลเท่าไหร่วะเนี่ย
ตกที่แม่ หมายถึงหมา
ไม่ได้ยินเขาอีกแล้วใครที่เอ่อทุกคนขออภัยด้วยนะจะว่าเสียงเขาเบาหน่อย
ผมหมายถึงหมา
ทำไมฮะหมาของคุณเนี่ย
อืมไม่รู้ไม่รู้
เอ่อ มาถึงบ้านแล้วมั้งอุ้ยนกอีกานกอีกา
อืม
นกนกมาแล้วสวัสดีนกนาย เฮ้ย โคตรเท่อะดูดิเว้ย
ผม อย่าลืมนะว่าในนรกบ้าน
ใครมันลากผมลงดินวะ
อย่าลืมในนรกบ้านเรามีบ้านสองหลัง ก็คือในนรกกับในโลกปัจจุบัน
โอ้ยบนเจก
นี่ไงผักอะไรก็ไม่รู้ผมเก็บมาซะเยอะเลย แม่งมันเห็ดนรกเลย
ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเราต้องไปทางไหนนะแต่ตอนแรกเนี่ยแต่ตอนนี้เราขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ โอ้ย โอ้ย มาแล้วโอ้โหก็ไกลเบาเรื่องเนี่ย
ซากุระที่ผมเก็บไปตั้งแต่ชาติที่แล้ว
อะไรเนี่ยคุณปลูกอะไรกันไปหมดเลยเนี่ย นี่บ้านอะไรเนี่ยกลับมาผมไม่ได้กลับมาหลายวันแล้วเนี่ยดูดิ ที่นี่ที่ไหน
ต่างโลกมั้ง
ต่างโลกได้นะ
อืม นี่ไอ้ผักเนี่ยที่ผมเก็บมา นี่สองอย่างนี่ผมผมไม่รู้มันคืออะไรแต่ผมเก็บมา
โหว้าวอะไรเนี่ย
คืออะไรทุกคนรู้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะจะขุดเอามาปลูกมาเลยเห็นอะไรไม่ใช่เป็นเอเลี่ยนนะ
<laughs>
เออ
ไม่รู้ปลูกปลูกกัน
มันเป็นเอเลี่ยนก็ได้นะคุณนะ
อืมไม่น่าใช่แล้วมั้ง
แต่เนี่ยแต่ว่าเรารู้ทิศของมันแล้ว
คืออะไร
ผมรู้ทิศในการ เออผมรู้ที่ตรงตรง เฮ้ยเอาแล้วนะผมจะพูดแบบชัดๆแบบเจ๋งๆเลยนะ
อืม
เรารู้ทิศของ บ้าน เอ็ม ซี แล้วทีนี้เราไม่ต้องห่วงแล้วนะเพราะว่าเราก็เหลือแค่ นอน save ที่บ้านนี่
อืม
แล้วก็กลับที่นั่นโดยที่สันติภาพโดยที่เราไปแก้ตัวใหม่นะ
อืม
แต่ผมต้องไปหาแก๊สก่อน แต่ว่าแก๊สเราจะอยู่ที่ไหนเรายังไม่รู้เลยนะมันอยู่ไหนยังไม่เคยไปหามันเลยซ้ำนะ
อืม อืม
คุณก็เออเฮ้ยคนเดียวเนี่ย
ก็ผมฟังไงเจ๊ผมกวนคุณแล้วไง พอกวนก็บ่นพอฟังก็บ่น
มึงก็ ไม่ไม่ไม่ได้บุญคุณช่วย ช่วยพูดมีความรู้ผมได้ไหม
เย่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  ดีแล้ว
เอาแล้วนะตอนนี้เราก็เหลือแค่ไปหาลูก
ได้อะ
ฮะ
โอเคนะเย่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 
เอาพูดไม่จบเลยแล้วก็พูดเย่ๆไปแล้วอ่ะขอพูดจบเลยมาโอเค
โอเค
ตอนนี้ก็เหลือแค่ ลูกแมงกะพรุนหนึ่งตัวละ
อือฮึ
แมงกะพรุนตัวนั้นอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
จริงนะมันมันมันเป็นแมงกะพรุนได้มั้งก็เรียกเขา ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาชื่อเรียกว่าแมงกะพรุนกันนะ
ค่ะ
ไอ้แมงกะพรุน
ปลูกผักกะพันปียังไม่โตสักอย่างเลย
เออ มันอยู่จริงๆดิสถานที่แบบเนี้ย เออ ผมต้องก้มหน้าด้วยอ่ะไม่ใช่อะไรนะ ไม่งั้นผมโดนพวกนี้ ตบหน้าหงายอ่ะ เออมันต้องไปฝั่งนู้นจริงๆด้วยแฮะ
ทำงานปลูกผักทำงานทำงานปลูกผักปลูกผัก
โอ้ย เออ
นะ
ไม่เอาแค่ ขึ้นไป แล้วก็รู้สึกว่าคุณสร้างบันไดที่ได้แย่มากเลยแฮะไม่มีการปรับปรุงเลยเหรอ
ไปเรา อยู่นะอยู่ได้ได้เรื่องมาก
ไม่เอาเรื่องมากเลยไม่ชอบเลย
ทำเองดิ
ผมตายได้ง่ายๆนะเนี่ย อื
ผมท้อแท้เหลือเกิน
ม